สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่31ตุลาคม2567นะสำหรับหุ้นดาวโจนส์นี้ก็คือเลขจากประเทศนิวยอร์กนะครับต่างประเทศนะอาจจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเขานะเวลาของเราก็คงจะเป็นวันอังคารถึงวันเสาร์นะครับประมาณนี้ครับ จะล้าหลังไปประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับขออภัยครับ <laughs> มันหาว กี่หาวแล้วหนึ่งหาว ถ้าครบ3หาวก็เตรียมตัวนะครับ งานนี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้าง012นะครับเน้นที่0กับ1นะลอง2นะครับ03 04 05 06 07นะครับ13 14 15 16 17นะครับ ตัวรองก็จะเป็น2นะถ้า2มาจะคู่กับอะไร คู่กับ3 4 5นะครับแบบนี้นะครับ ชวนชอบค่อยจัดนะครับขอเน้นที่1แล้วกันนะ เน้นที่1นะครับ3 4 5อยู่ตรงไหน3 4 5อยู่ข้างหน้านี้นะครับครับ3 4 5นะครับเด่นถ้า2มาก็ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับ3 4 5นะครับ มาดูใกล้ๆหน่อย <coughs> เด่นทางนี้นะครับ03 04 05 13 14 15อันนี้คือตัวรองนะครับอันนี้คือตัวรองนะ อันนี้คือตัวรองนะครับตัวรองข้างหลังเลยอันนี้คือตัววินนะตัววินนะครับ เราเน้นที่ไหนเน้นที่1นะครับ1ก็ตรงนี้1ไปรูดไปวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราเน้นที่1แล้วก็มาดูที่1เอา1ไปรูดไปวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่เกลียดเขาครับตามนี้เลยครับ จดเอาคราวนี้ดาวโจนส์เช้าก็มีตามนี้นะครับ พบกันใหม่ขอให้เฮงๆนะครับ ตี 3:05 น.ขอให้มีแต่โชคดีเงินไหลเข้ามาหาเรานะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับครับสำหรับวันนี้เช้านี้สวัสดีครับ